พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ปั่นโปร้านที่สองครับชื่อว่า Jukkumi นะครับ Jukkumi เนี่ยแปลว่าปลาหมึกนั่นเองครับนี่ครับร้านเขาตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอย สี่สิบเก้า นะครับโครงการ อาร์ คิว ไบนั่นเองครับผม
ครับผม
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อไปถึงที่ร้านบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับรับส่วนลดทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม
ร้าน Jukkumi ร้านอาหารเกาหลีที่มีเมนู signature เป็นปลาหมึกผัดซอสเผ็ดและข้าวผัดไข่ปลาสไตล์ฮงแดมาดูกันว่าเมนูเด็ดของทางร้านเนี่ยจะมีอะไรบ้างเมนูแรกครับจุกซัมยอกปลาหมึกสายกับหมูสามชั้นกระทะร้อนครับผัดมาพร้อมกับซอสสูตรของทางร้านสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้นะทานคู่กับผักเนี่ยก็อร่อยมากๆเครื่องเคียงสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะต่อมาครับเป็นข้าวผัดไข่ปลานั่นเองนะฮะความต่อเนื่องจากเมนูที่แล้วครับเมื่อทานกระทะร้อนใกล้จะหมดแล้วก็สามารถสั่งเมนูข้าวมาเพิ่มได้เลยนะเพื่อทำให้เกิดเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูนั่นเองท่านผู้ชมข้าวผัดไข่ปลาความหนึบของข้าวที่ติดก้นกระทะครับมีความหอมจากสาหร่ายและน้ำมันงารสชาติน้ำซอสที่นำมาผัดและความกรุบของไข่ปลาบอกเลยนะครับว่ากินเข้าไปแล้วฟินมากๆเลยล่ะครับแฮมุนพาจอนหรือแพนเค้กซีฟู้ดนั่นเองทำมาจากแป้งสาลีไข่และต้นหอมครับบวกกับอาหารทะเลหลังจากนั้นครับนำมาทอดบนกระทะจนได้ความกรอบนอกนุ่มใน original คิมบับสแปมแฮมครับหนึ่งในเมนูสุดโปรดของเด็กๆครับข้าวห่อสาหร่ายที่เต็มคำและยังมีทั้งสแปมแฮมที่รสชาติอร่อยถูกใจเด็กไปแล้วและก็ยังสามารถชนะใจผู้ใหญ่อีกด้วยเมนูไก่ทอดที่มีสองรสชาติให้คุณได้เลือก Red Chicken ไก่ทอดเกาหลีเคลือบมากับซอสแดงรสชาติเผ็ดจัดจ้านและคาวบี้ชิคเก้นไก่ทอดซอสคาวบี้สามารถมาลิ้มลองกันได้นะครับ
ร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยมากโดยเฉพาะปลาหมึกนะครับร้านเขาตั้งอยู่ที่โครงการ อาร์ คิว ไบ สุขุมวิท สี่สิบเก้า ครับไปถึงที่ร้านบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World เขาจัดส่วนลดให้เรานะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย